สวัสดีค่ะ ราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ ประจำเดือนธันวาคมค่ะ พลังงานหลักของราศีกรกฎนะคะ เป็นคนที่ขยันค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแล้วจะต้องประสบความสำเร็จ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณน่าจะทำงานหนัก หรือว่าใช้ความคิดเยอะนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งอาจจะหงุดหงิดง่าย ใจร้อน โมโหได้ง่าย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแล้วจะต้องประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนี่ค่ะ รักใครรักจริงนะคะ อดีตที่ผ่านมาค่ะ ทำให้คุณต้องกลับมาทบทวนตัวเองนะคะ บาดแผลต่างๆ ทำให้คุณกลับมาเรียกร้องสิทธิพื้นที่ของตัวเอง เป็นช่วงที่คุณน่าจะเย็นชาเฉยชา ด้านชากับ เอ่อ ความรู้สึกต่างๆอะค่ะ การอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็พยายามที่จะ move on ไปข้างหน้านะคะ คุณกำลังทำให้คนรักเห็นว่า คุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีกรกฎมีต่อราศีกรกฎบ้างนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ รักต่างวัย หรือว่าคนที่เขามีความมั่นคงในหน้าที่ตำแหน่งการงาน หรือว่าความมั่นคงในชีวิตของเขาอะค่ะ อาจจะไม่มีเวลาให้กันนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ห่างไกลกันไม่นานก็กลับมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ เขารักคุณนะคะ เขายังไม่อยากที่จะปล่อยมือจากคุณไปอะค่ะ ต้องการเริ่มต้นใหม่นะคะ สถานะที่เขาต้องการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อนนะคะ แต่ว่าคำพูดอาจจะบอกว่าเพื่อน แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้ก็คือเขารักคุณนั่นแหละค่ะ อยากที่จะมีคุณอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเรื่องราวในอดีตหรือความผิดพลาดผิดพลั้งผิดหวังที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มันทำร้ายความสัมพันธ์นี้ ทำร้ายใจคุณนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ทำยังไงก็ได้ขอให้มีคุณอยู่ในชีวิตอะค่ะ เขาไม่ได้พูดถึงความรักนะคะ หรือคู่รักหรือการขอร้องในการกลับเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าเขาจะเริ่มต้นจากการที่อาจจะเป็นอะไรก็ได้ในชีวิตของคุณ แต่ว่าเขาเก็บความรู้สึกเอาไว้ข้างใน ต้องบอกเลยว่าคำว่าเพื่อนที่ออกมาจากปากเขาอะค่ะ ไม่ใช่เลย แต่เป็นเพียงเพราะว่าขอแค่โอกาสจากคุณ ขอแค่ได้อยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ส่วนความรู้สึกนะคะ เขาพยายามที่จะเอาชนะใจคุณนะคะ เพื่อทดแทนในอดีตที่ผ่านมา เพื่อให้เรากลับมาแล้วก็รักกันเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ในเดือนธันวาคมค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีกรกฎกับคนรักจะเป็นไงบ้าง แล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ความรักของเขานะคะ จะทำให้คุณโลเลค่ะ เลือกตัดสินใจไม่ได้ คุณอาจจะปิดกั้นเขาได้ แต่คุณไม่สามารถที่จะปิดกั้นความรู้สึกหรือว่าหัวใจของคุณได้อะค่ะ ยังรักยังผูกพันนะคะ แต่ครึ่งหนึ่งก็รู้สึกว่า ไม่อยากไปต่อแล้วอะ อยากจะเปลี่ยนแปลงเส้นทางของตัวเองแล้วอะค่ะ ไม่คุยกันบล็อกกัน แต่ก็ คือคุณจะต้องใช้เหตุผลน่ะ ในการที่ต้องตัดสินใจ มันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ในความรู้สึกอะนะคะ ส่วนเขาอะค่ะ รู้สึกผิดแล้วนะคะ แล้วก็ยังรักผูกพันนะคะ เขาอยากกลับมาคืนดี เขาจะพยายามกลับมาและชัดเจนมากขึ้น บางท่านนะคะ กลับมาแล้วดีกว่าเดิมนะคะ เขาจะยอมคุณทุกอย่างเลย ในขณะที่คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่อยากติดต่อกับเขาแล้วแบบนี้ค่ะ คนรักก็จะพยายามที่จะเคลียร์แล้วก็ชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้นนั่นเองนะคะ ขอข้อความจากคนรักของราศีกรกฎหน่อยค่ะ เขาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เขารักคุณนะคะ ต้องการคุณค่ะ คุณคือทุกอย่างของเขา คู่รักคู่ชีวิตคือความสุขของเขา เขาคิดมากนะคะ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปเลยอะค่ะ การปิดกั้น การไม่พูดคุยนะคะ ตอนนี้เขาคิดได้แล้วอะค่ะ ยิ่งเขารู้ ในเรื่องราวของคนใหม่ๆที่เข้ามาทำให้เขาแบบ กลัวที่จะเสียคุณไปนะคะ ทั้งโกรธทั้งผิดหวังมากมายไปหมดเลย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้เขาพยายามที่จะปรับตัวเองนะคะ พยายามที่จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหรือใช้ความคิดมากขึ้นนะคะ ไม่อยากให้ที่จะให้หลายๆอย่างมันพังอะนะคะ เพราะเขาต้องการโอกาสจากคุณนั่นเองนะคะ เขาอยากคืนดีค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีกรกฎด้วยนะคะ เชื่อมั่นและเป็นตัวของตัวเอง คุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่หรือว่าออกมาจากเซฟโซนของตัวเองนะคะ แล้วสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนแปลงเส้นทางที่ เป็นชีวิตที่มั่นคงอะค่ะ และดีกว่าเดิม ดูเหมือนเส้นทางที่มันเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่เนี่ยค่ะ คุณคือผู้เลือกแล้วก็กำหนดนะคะ เป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็ออกผจญภัยนะคะ ออกมาจากอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่มั่นคง เพื่อการยืนได้ด้วยตัวเองอะค่ะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณนะคะ ให้กับตัวเอง ให้กับความสัมพันธ์ค่ะ ด้วยการมีเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะพบกับทางออกและคำตอบที่ดีให้กับความสัมพันธ์ให้กับตัวเองอะค่ะ การเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ราศีกรกฎด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคนโสดราศีกรกฎ คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ ประจำเดือนธันวาคมค่ะ คนโสดนะคะ มีเสน่ห์นะคะ แต่ว่า คือมีตัวเลือกอะค่ะ ทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะที่ เลิกลากันไปแล้วค่ะ ก็หวนกลับมาอีกนะคะ เลือกได้แล้วก็ดูเท่มากเลยค่ะ มีพลังมากๆเลยนะคะ ในการที่จะ คือไม่เสียดายอดีตอะ เราก็เลือกที่จะ move on ไปข้างหน้า คนโสดนะคะ รักใครรักจริงค่ะ แต่ถ้าได้ตัดสินใจในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วนี่ก็คือตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลยนะคะ ไม่โลเลแน่นอนค่ะ มาดูในเดือนธันวาคมกันนะคะ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม แล้วก็ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ จะมีพ่อม่ายแม่ม่ายมาตกหลุมรักนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าที่เขายังเสียดายความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ คนที่เขาอยากจะปัดฝุ่นตัวเองขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่วงที่ราศีกรกฎอะค่ะ มีเสน่ห์แล้วก็มีไฟมากๆเลยนะคะ ในการที่จะก้าวไปข้างหน้า คุณกลายเป็นคนใหม่ที่มีเหตุผลมากขึ้น และกำลังจะเจอคนใหม่ค่ะ คนโสดมีทั้งใหม่และเก่าเข้ามาเลยนะคะ มีโอกาสเจอรักแรกพบค่ะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้ด้วย เป็นรักทางไกลนะคะ และก็มีโอกาสเป็น คนเก่าได้ด้วยค่ะ ราศี ราศีที่จะเข้ามานะคะ <laughs> มีโอกาสเป็นธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็เมษสิงห์ธนูค่ะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ การถูกกักขังกำลังจะถูกปลดปล่อย คนโสดมีเสน่ห์นะคะ มีทั้งคนใหม่และคนเก่าค่ะ เข้ามา เข้ามาแล้วดีไหมคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ อะไรเดิมๆนะคะ ก็จะเหมือนเดิมอะค่ะ ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ บางครั้งคนเก่ากลับเข้ามาอาจจะดีกว่าเดิมนะคะ หรือบางท่านรู้สึกว่าอะไรเดิมๆเนี่ยเลือกใหม่ดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ เลือกเส้นทางใหม่ดีกว่า แต่ไม่ว่าไงก็ตามค่ะ คุณจะพบกับทางออกและคำตอบที่ดีให้กับตัวเองนะคะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองค่ะ มีโอกาส ที่รักเก่ามาเริ่มต้นซ้ำหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่เป็นบุพเพสันนิวาสนะคะ แล้วมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ มีโอกาสแต่งงานได้ด้วยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นรักแรกพบนะคะ คนที่เกิดมาเพื่อคุณนะคะ ไพ่ของเนื้อคู่นะคะ คนที่เขา มีโอกาสเป็นคนที่มีตำแหน่ง มีชื่อเสียง เป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ เป็นคนรวยอะ ฐานะมั่นคงนะคะ หรือไม่ก็ ชื่อเสียงอะค่ะ ในด้านของตำแหน่งของเขาอะนะคะ บางท่านถ้ามาทั้งใหม่และเก่า คุณจะต้องเลือกและตัดสินใจอะค่ะ ก็จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ เข้ากันได้ดีกับคุณด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดราศีกรกฎด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ